อ๋อสวัสดงสวัสดี สวัสดีตอนคนแรงนะครับเนาะคนเก่าคนเดิมครับไม่ใช่ไหมไทยนะครับแต่เป็นเป็นหมอยทองไม่ใช่ ผู้บ่าวแนวแก้ของว่าโอเคนะครับนะผู้สำนายนี่ครับนะหลังจากสภารกิจรายอย่างหลายแนวอย่างหัวสวัสดีมุกเสี่ยวเสี่ยวเกี้ยวอ่านี่ครับนะผู้สาวสำนายครับอยากกินผมอยากกินผมอ่านี่ครับหลังจากเสร็จภารกิจหลายอย่างหลายแนวแก้ <laughs> ก็จะมาดักหนูเป็นประจำครับนะไปเรียกว่าง่ายๆมันเป็นไอ้ อย่างมันต้องทำทุกวันเรียกว่ากิจวัตรประจำวันก็ว่าได้ขึ้นแล้วล่ะอ้ายเนาะหากินหาอยู่หากินตามสไตล์ผมผู้บ่าวแนวแก้ของผม <laughs> แก้เพื่อการบันเทิงเท่านั้นจะบอกให้เนาะใครไม่บันเทิงผมบันเทิงก็เดียวพอจบรู้เรื่องกระเบื้องเคลือบกับนะ โอ้นี่ครับเนาะผมว่าน่าจะเป็นของแจนจอห์นฟอนนะครับนี่นะโอ้ยนะจอห์นฟอนนะครับไม่จอห์นไม่ใช่จอห์น <laughs> มือเปล่าจอห์นนี่นะครับแต่เป็นจอห์นฟอนผมว่าเป็นฟอนครับนี่น่าจะใช่เลยนะผู้สมน้อยนะผมว่านะตามที่หมอเรียนมาครับหูเด็กก็ไม่ใช่หูเด็กหีเด็กก็ไม่ <laughs> โอ้มันมีที่มาที่ไปนะครับคำว่าหูเด็กหรือหีเด็กนี่ครับเนาะอ่าเชื่อหมอหมอเรียนมาครับเนาะโอ้ยโอเคนะครับมาดงมาทงมาทายมาดงมาป่าอย่าลืมอย่าลืมใส่รองเท้าบูทครับเนาะเพราะโรคสี่ดูโรคขี้หนูกำลังระบาดจัดเลยทีเดียวเชียวครับเนาะโอ้ยระบาดโรคเลปโตสไปโรซิสครับเนาะ อีกรอบไม่ได้แล้วนะได้รอบเดียวครับถ้าอีกรอบมันจะไม่เหมือนเก่าครับมันจะไม่เหมือนเดิม <laughs> โอ้ยแล้ว โอ้ย นี่ครับระวังระวังครับย้ำนักย้ำหนามาถมมาถามมาดงมาป้านี่ครับอย่าลืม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  นี่ครับรองเท้าบูทครับนะโรคสี่ดูโรคขี้ เนาะโรคสี่ดูปะนะ จังอย่างไรนะผมนี่เนาะ <laughs> โรคฉี่หนูก็ระบาดจัดทีเดียวเนาะระวังระวังครับระวังด้วยนะมิรักแฟนผิดที่รัก โอ้นี่ครับนี่นี่จะเป็นคูณหรือว่าของ ผมตาไม่ค่อยดีผมจะเริ่มจะตาฟังแล้วครับเนาะโอ้นี่แหละเขาเดินว่าเถ่าแต่แขวแอลยังดีครับเนาะอืมเนาะมันหนาวเมียแต่หน่อยเลยผมนี่มันเป็นแล้วล่ะไม่ครับไม่ผมบริสุทธิ์ครับบริสุทธิ์ผุดผ่องนะครับไม่เคยผ่านมือผู้หญิงมาแต่อย่างใดผ่านมือผู้ใหญ่ผู้ชายคือผมเพียงคนเดียวจ๊ะเอ๋ หนาวแทบแย่แนวแก้มีไหมโอเคนะครับเราจะตั้งกล้องนะครับโอ้นี่แหละครับก็ทุนมันน้อยก็ค่อยเป็นค่อยไปครับขาตั้งกล้องก็ไม่มีมาคนเดียวผู้ช่วยก็ไม่มีโอ้ยนั่นน้ำตาจะไหลหลั่งครับเนาะแม่ครับเรียกว่าขาตั้งงามไม่งานอะไรครับเนาะอ่าโอเคครับได้อยู่ รู้เรื่องกับเรื่องเคลือบครับเนาะนี่นะครับวิธีการฝึกสาธิตวิธีการดักหนูทำบุญดักหนูนะครับเนาะโอ้ย เดี๋ยวถ้าคุณคิดว่าคุณหล่อคิดว่าคุณสวยคุณต้องทำบ่วงให้มันกลมๆงามๆคุณตะของครับบ่วงเลือดอาลาดนะเว้ยขี้บ่วงเล่มเล็กบ่วงงอๆแง่งครับนั่นละเหมือนกันครับกับการดักบ่วงบึดเหลียวเลย โอเคนะครับนะผู้บ่าวแนวแก้ของนะอืมกลับมาหาอยากหากินหลายมือหลายครั้งหลายคราวแล้วครับเนาะโอ้ยน้ำตาจะไหลครับเนาะบ่ได้จักแนวเฮ็ดหยังกับบ่ขึ้นครับช่วงนี้ช่วงนี้มันแย่อย่างที่บอกแนวแก้ก็หมดครับเนาะโอ้โหแย่แย่แย่และช่วงนี้อืมอันตรายก็ไม่ขึ้นครับนอกจากเรียนทำเจ้าของครับเว้ยบ่ว่าข้าวสัตว์ดงดงยี่แม่ก <laughs> นะรู้เรื่องกระเบื้องเคลือบครับนะ โอเคนะครับเราจะปักหมุดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายทำให้ดูครับนี่เรียกว่าสารคดีครับนะผมแบกกิ้วครับว่าเป็นญาติห่างๆของแบกริวครับเนาะ พี่น้องทั้งนาเพิ่นครับแบกกิ้วจากบ่แบกกิ้วพระเจ้าโอ้เป็นสาวน้อยนะ โอเคนะครับเราจะปักตรงนี้โอ้ยครับนี่ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับนี่โอ้ยแต่เขาคิดว่าคุณหลอกคิดว่าคุณสวยทำงามๆมือจะของกับเนาะ นี่แหละผมคิดว่าผมรอได้เป็นสีแสบมันจะประมาณนี้อย่างงามนี่รอด้วยสีแสบภาพนี้ครับแก้ว โอเคนะครับเราจะปักบ่วงนะครับไม่ใช่เราจะใส่บ่วงนะครับไม่ใช่ใส่ของใส่อย่างใดแต่เรียกว่าใส่บ่วงครับนะบ่วงดักหนูนะครับไม่ใช่ใส่ของนะของใส่มาแล้วครับ <laughs> นะ โอ้ยหามเอ้ยนะ โอเคนะครับนี่แหละหาอยู่หากินตามสไตล์ผมผู้บ่าวแนวแก้ของครับผมเนาะใครไม่แก้ผมแก้คนเดียวก็ได้ครับแก้ว <coughs> ไอ้สิเมาเสมอถึงมือสิกำตลอดอ่านี่ครับรักจริงหมดใจครับนอกจากผู้บ่าวไทยแนวแก้ครับผมโอ้ยนะ จากไหนเขาบอกคำเจ้า เสียบหลุดเสียบหลุดตั้งแปดเก้าทีครับนี่ละ ตกใจตื่นมาถือสีโอ้ยปวดฉี่ว่า เสียดายจังโอ้ยมันดินมันแก่นนะครับนะโอ้ยนะ เออเออโอ้นี่ครับได้ได้อยู่เขาเรียกว่าได้อยู่ครับนะ อ่ะผมจะทำให้ดูนะครับจะประมาณนี้นะอ่านี่ครับมาดูนำจาก อ่านี่ครับปกติเราจะใช้ไม่ใช่ไม่ใช้มือนะครับมันเขาจะมันจะได้กลิ่นนะครับแบบนี้ที่เขาหวานนะเห็นไหมครับนะพอดีผมจกของมาครับ ครับอ่าผมจะทำให้ดูครับจะสาธิตกลิ่นคนที่ดูนะครับว่านี่การวิธีการใส่บุกของผู้บ่าวแนวแก้ของจะเป็นประมาณไหนนะครับเนาะ นี่แหละครับนี่ครับระบบไม่วิเศษนี่นี่ครับเราจะทำนี้นี่เห็นปะ ต้องผมมันเป็นระบบอัตโนมัติอัตโนมือนะครับแวบนี่ครับเบอร์เขาสอนไม่ไม่ได้ครับนี่ ช่วงนี้มันแย่แนวแกก็หมดนะครับโอ้ยทนทำได้ทำมีงานอะไรทำทำหมดครับเนาะขายอะไรขายได้ผมขายหมดนะครับไม่ขายเดี๋ยวคือขายบริการทางเพศครับผมเพราะฟรีครับผมมีแหงนำกันครับฟรีแต่ฟรีเดียวนะสนใจเม้นใต้คลิปครับนะโอ้ยแสบๆมันกันนี่นะเนาะ โอ้ยนะโอเคนะครับจะประมาณนี้เห็นนะนี่แหละครับที่เรียกว่าคูหนอนเรียกว่าที่ง่ายๆว่าคองหนูครับนี่แหละนั่นครับมันติดใต้ดอมดอมดอมมาติดถือบอกกันตายแองแสงมาเขาเรียกว่าตายอย่างเขียดครับนะ โอ้ยเมื่อย <laughs> โอเคนะครับนี่สติ๊กเกอร์เครื่องหมายการค้าของผมครับ ดับเบิลยู วาย Team ครับเนาะโอ้ยนะอ่า ดับเบิลยู วาย เพื่อการบันเทิงเด้อเจ้าเด้อเจ้าเด้ออย่าเด้ออย่าเด้อ เดี๋ยวสวย เพื่อการบันเทิงเท่านั้นนะจะบอกให้นะ แม่นว่าผู้เจ้าตัวไหนกินเมื่อกี้กรณีของ <coughs> นี่ครับเราจะปักเราจะมัดไว้ตรงนี้ครับเขาเรียกว่าถุงพลาสติกนะครับปกติผมไม่ชอบใส่ถุงเพราะมันไม่สดครับเนาะ ไปแล้วล่ะ <laughs> นี่ครับเราจะดักประมาณนี้แหละเดี๋ยวนี่ครับเครื่องหมายการค้าของผมคือ ดับเบิลยู วาย Team ครับอยู่แล้วโอ้ยนะเขา ของยี่ห้ออื่นจะเป็นอะไรไม่รู้ครับแต่ผมเป็น ดับเบิลยู วาย ครับนั่นแก้วรู้เรื่องกระเบื้องเคลือบครับนะปัญญาเข้าไปนี่ ชีวิตเด็กเดินก็เป็นประมาณนี้โอ้ยหาอยู่หากินแต่ละมือโอ้ยน่าจะได้ จะมือได้สิมีสีลำสีเริ่มกันนะผู้สึกซึมนอนอะไรจะถือหวยครับแต่ว่าที่ชีวิตนี่ผู้บ่าวแนวแก้จะบอกเลยนะครับนะมีสิ่งที่ผู้บ่าวแนวแก้กลัวสองอย่างอย่าบอกใครเคียวนะครับจะไปบอกผู้ใดแล้วล่ะ ผมจะบอกผมจะเฉลยในมาเป็นความลับของทางราชการนะ หนึ่งละที่ผมบอกนะครับ ผมผมอยากให้รู้ครับอยากให้รู้อยากให้รู้เอาง่ายอยากให้รู้ สิ่งที่ผมบอกแนวแก้ของนี่หลังหนึ่งที่นี่ ผมบอกแนวแก้ของกลัวที่สุดขึ้นหนึ่งผมกลัวถูกหวยครับโอ้ย่านคักย่านเนี่ยย่านเป็นตายกันผมย่านสุดๆกลัวถูกหวยครับนี่แหละสิ่งที่ผมกลัวที่สุดครับมันมีสองอย่าง <laughs> ย่านถือเลขมานะ ตีกับเรื่องเขาเลย <laughs> ผมกลัวถูกหวยครับเนื้อแล้วก็ถูกข่มขืนครับไอ้ที่สองคือกลัวถูกข่มขืนครับโอ้ย่านคักย่านเนี่ย จะเพจไปทัวร์เด้อล่ะกันที่ข่มขืนกันบอกกันดีๆสิได้อาบน้ำอาบท่ามาเด็ดหอมหุยๆนะจะว่าปะ <laughs> โอเคนะครับเราจะดักดักโอ้นี่ นี่ครับนี่เขาได้คุณเอาของต่อไปครับเนี่ยโอ้ย มารุ้นมาเชียร์มาชมนำกันนะพวกนี้จะได้จะโดนหรือเปล่านะครับให้ได้นะแม่ญี่ปุ่นเนาะเพราะมันมันหลายครั้งหลายคราวที่ผมไม่ได้ครับเนาะก็เสียใจถั่ว โอเคนะครับเอ๊ะนี่ มันข้อมันหลายนะครับเนาะผมหญิงย่างหาสิครับนี่ อะไรเขาแค่ครับ เดี๋ยวช็อกเดี๋ยวช็อกเดี๋ยวช็อก โอเคนะครับเดี๋ยวเราค่อยเพิ่มไปอย่างนี้นะเนาะ โอ้เนาะ เบื่อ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  ใช่ละข้อมันนะ เฮ้ยเขาแค่อีกแล้ว ถ้าเป็นกลางคืนเขาแค่นี้อืมแสดงว่าจุโอ้หมูเสานะสีว่าเรื่องที่มาที่เป็นการคอกแคกผมไปยามหมูเสานะโอ้ยผมเต้นดงขามผมมันถึงหนู เขาขี่ดักแดงนะครับตัวผมกับคุณหลอกดาวครับเนาะ อย่างพวกแขกยุ่งมาไปครับโอ้ผมผมตื่นเบิร์ดนะผมจะได้หนูไหม เพราะผมไม่ได้มาหลายวันแล้วก็ตื่นเบิร์ดตกใจแทบแย่ครับแนวแก้ก็หมดครับผม <laughs> อะไรครับจะเป็นรูน่าจะเป็นรูนึงครับนี่ <coughs> นี่ครับนี่ ตามที่วิทย์เป็นบัว ไม่แน่ใจนะครับเอาเราเอาคูณหนองคลองที่มันแน่ใจดีกว่าน้ำอันนี้มันไม่แน่ใจมันที่หลายบวกนะครับนะบวกเรามันน้อย มันหนีได้นี่เห็นป่าวะ ดูนักเรียนดูหีครูใช่หรือเปล่านั่นนี่ ผมว่าใช่อยู่นะ อ่านี่ครับนี่นักเรียนนักเรียนดูหีครูครับนี่นี่ใช่แหละใช่แหละว่าเป็นนี่แหละมันป่าวะ จะออกตรงไหนล่ะครับนี่ อ่า ตาผมไม่ค่อยดีครับโอ้น้ำตาผมเลยจะฝ้าฟางโอ้นี่แหละ นี่แหละครับแกมาแล้วกับประมาณนี้เนาะเนาะ รับคนดูแลรับคนเลี้ยงรับคนอุปการะนะครับเนะเห็นอย่างนี้พี่นาติดถนนลาดยางเด้อจะดูถูกกันได้หลาย เห็นสีไอเลือกเด้อ หยอกครับหยอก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  <coughs> โอ้ตาบ่ค่อยดีนะครับเนาะจังได๋ก็รบกวนทนดูหนุนหน่อยนะครับนะรักหนุนนิดน้อยแต่ขอให้รักนานๆชูแวบชูแวบ อันนี้ครับเนาะโอ้ผู้ชายตัวน้อยเป็นสีแสบจังผมนี่หาอยู่หากินที่เก่าแหละครับเนาะบ่ดำบ่เลยเขาจักเถียจะได้สิเลิกกับบ่จักนะ นอกจากถูกหวยครับเนาะถูกหวยรวยเบอร์อย่างที่บอกผมกลัวถือเลขบ่ถือจักเทียนี่ มันเลยไม่รวยสักที เอ๊ะ จะเหม็นคลองบ่เหม็นคลองเนาะลุงป่านาอา แล้วผมก็เชื่อว่าสิแม่นดิต้องเป็นเป็นแม่นฮู้แม่นลุงป่านานี่ โอ้เนาะ ผมบ่เห็นหุงไหมครับเนาะ ขนาดกลางเว้นนะครับประมาณนี้แหละโอ้ผู้เบาแน่แก่ขถาดแก่ไปจักหน่อยนี่โอ้ผมว่าแย่เลยครับเนาะ โอ้สายตาก็ฝ้าฟางนี่ครับ ถือสีตัวไหวหลายๆถือสีมา โอเคนี่กันแล้วเจอพิกัดแล้วก็ดินหมายที่เราจะปักบ่วงนี่ครับเนาะ นี่ละ คือว่าเมียนนี่ครับนี่ นี่เออมันมันคือมันมาจะสิวะ ผมว่าใช่อยู่นะ ที่ไปปองเดี๋ยวมันคือบอกอุดรูทอแขนขึ้นมาครับปกติคอมันจะดีนะครับมันจะไปอุดรูเวลาใช่ไหม โอ้ จังเดียววะ เอาผมจะเดินดูเลก่อนนะครับยังไงค่อยว่ากันว่ามันมีพื้นที่ใส่เยอะครับนะใส่บ่วงนะครับไม่ใส่ของเด้ใส่บ่วงครับใส่บ่วง เออนี่ครับนี่นี่ครับผมเจอแล้วผมเจอแล้วนี่ครับเจอหนึ่งรูครับนี่ อันนี้เฮ้ยนี่มันรูอะไร <laughs> เรียกรูดากเลย <laughs> โอเคนะครับขออนุญาตวางกล้องครับตั้งแมะไว้ได้แบบนี้ แล้วจะปักบ่วงนะครับมาทงมาทาอย่าลืมครับนะ ลองถอดบูทลองถอดบูทเด้อ เป็นโลกสีรู้ได้มั้ยเจ้า อ่าผมจะเอาตรงนี้ครับโอ้ทะเลเรียกเลนี่ครับเนาะผมวางกันนะแม่งานไหนงานอะไรเงี้ยเนาะ เบื่อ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  ช่วงนี้มันแย่แนวแก้เขาหมดโอ้ยเนาะ โคตรโพบอกโม่บอกแตงบอกเขียคือบอกต้นบอกพร้าวหลอดในเรา ไม่รู้วะ <coughs> ฝากถึงกระทรวงนะครับกระทรวงการการอะไรดีวะกระทรวงที่ประดิษฐ์แนวแก้ โอ้ยช่วงนี้อย่าขาดไปครับนะ สนใจผู้ป่วยผู้ป่วยโรคเบาหวานก็รอยาครับ โอ้ยนะกระทรวงการทำแนวแก้ครับ โอ้ย ถ้าวันไหนนะครับผมจะทำให้มันถูกกฎหมายถ้าวันไหนผมได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพนันเมื่อไหร่แนวแก้เลยว่าผมไม่อยากบอกผมจะถือกฎหมายไว้แล้วกับแนวแก้นี่เนาะ แก้เพื่อการบันเทิงนี่ครับจำไว้นะถ้าผมได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพนันเมื่อไหร่มันก้าวแท้แนวแก้ <coughs> แม่นดูเลยอันนั้นจะใช่คอเลยผมว่าว่านะโอ้ก็จะใส่อยู่ขาดแล้ว โอ้ หักแตกตายแล้วมันจะถือยังไงล่ะ เอาใหม่ครับเนาะ นี่ผมเพิ่งทำมาใหม่ๆครับนี่เขาเรียกบ่วงดักหนูครับเนาะเห็นมาใหม่ๆครับนี่ หลังจากผมไปเดินของไม่ใช่ <laughs> ไปเดินของไปนะผมไปซื้อของมาเมื่อกี้โอ้ยนะ <laughs> ก็เลยมาตอนเย็นมาเย็นๆครับเนาะก็ได้อยู่แล้วมันยังดีกว่าไม่ได้มานะครับมานิดมาหน่อยมาน้อยก็ยังดีมันยังดีกว่าไม่มานะครับอู้แต่หูหนึ่ง โอเคนะครับเราจะปักแล้วนะ เรามารุ้นมาเชียร์มาชมนำกันนะพรุ่งนี้ว่าเออตอนกลางคืนมันจะได้จะโดนหรือเปล่านะครับนะ <coughs> โอ้ยเมื่อยแล้วค่อยได้ เฮ้ยท่านผู้ชมทำได้ครับเนี่ย <laughs> หักแตกตายเลย โอเคนะครับรอดูก่อนนะครับนะ <coughs> ช่องอื่นก็จะไม่พูดมากเหมือนผม <coughs> หนังกูว่าตัวละช่องผมมันดีดครับพวกเนี้ยโอ้ยบวกเสียบมือผมนะ ดีดเพื่อการบันเทิงเท่านั้นจะบอกให้ โอเคนะครับโอ้มันแทงมือผมเองเออกันอีกแล้ว เงินเออเนอะ ช่องผมไม่เน้นขายงานนะครับเน้นขายหน้าตาคนถ่ายเจ้าของช่องครับรู้เรื่องกระเบื้องเคลือบ แค่ปากแค่ปากเดือดดาทีนี้ นี่แหละครับผมไปถ่ายอย่างนี้นะครับผมไปถ่ายที่เขาเรียกว่าอะไรที่ดงบันเหนือครับโอ้ยผมกับมวลผมตามสไตล์ผมนะผู้บ่าวแนวแก้ครับคิดเล่นเป็นกระเด็กอารมณ์ดีนะครับเนาะโดนมันหน้าผมไปยามกันที่หมูเสาพยายามเสียครับโกงเล็บผมศูนย์เปอร์เซ็นต์ โอ้ผมเงือดไหลเงือดแปรตายครับ ครับผู้ชายขี้เล่นนะครับนี่ขี้เล่นแต่ไม่ยอมเล่นขี้ครับหน้าตาดีอารมณ์ดีด้วยครับเนาะเสียจ่อยบาดทีนี้ผมก็ศูนย์จ้ะวะ อืมว่ะเย็ดเป็ดว่ะผมว่า ปกติสไตล์ผมนะครับนะพี่น้องลุงป่านน่ะอา คือผู้ชายมักม่วนคือผู้ชายเล่นขี้เล่นแต่ไม่ยอมเล่นขี้กับลูกปั่นนะอ่ะ แม่ม โอ้ อ๋ออันนี้ก็จะประมาณนะ มันใส่ยามเสียบยามมาแทงดุนแทงดุนเสียบยากไม่เขายากครับผมอ่าถ้าไม่อยากเข้ายากครับมีอย่างเดียวครับน้ำลายครับนะ <laughs> ฤทธิ์ ใครมีประสบการณ์น้ำลายครับเขายากเหม็นใต้คลิปเนาะ <laughs> แม่นที่ผมจะว่า ผมว่าเมียนที่เนาะ เด็กอย่างอย่างเยอะน้ำลายผมก็ไปเลยนี่ก็เรียกว่าน้ำลายเทวดาครับเนาะเลือดปึ๊ดครับแม่นกับดุยลายพวกเรา ใครมีประสบการณ์น้ำลายเหม็นใต้คลิปนะ <laughs> หามันก็จังไรเนาะ โอเคนะครับเราจะวางใหม่เหมือนเดิมนะครับเนาะนั่นๆก็ทุนมันน้อยก็ค่อยเป็นค่อยๆไปนะครับเนาะทำอะไรทำได้ทำไปครับเนาะ เดี๋ยวมันก็รวยครับเนาะ ความเหนียวนี่มัน ผมว่ามันจะได้อยู่นะแม่นที่ไหน นี่ครับมันไปทั่วทิพย์ทั่วแดนครับว่าหนูไปทั่วทิพย์ทั่วแดนครับเนี่ย นั่นบัว โอ้ตาผมกับพอดีไปนะครับน้องผู้ชมหน่อย นี่แหละครับสีก็หน่อยแล้วเป็นสีละ ผมว่าจะงดเรื่องเพศสัมพันธ์นะครับเนาะ ช่วงนี้มันแย่ครับเนาะ จะแก่ของอย่างเดียวหาเออไปหาของอย่างเดียวครับ โอ้ผมหาว่าเห็นไหมครับเนาะ ตาผมว่าค่อยดีไหมครับท่านผู้ชมที่รัก ดีไม่ดียังไงก็อดสาทนดูกันนะครับเนาะเป็นกำลังใจให้กันนะครับเนาะนี่แหละเขาเรียกว่าน้องใหม่ไฟแรงครับเนาะ นี่ละนี่ละนี่ละ โอ้ยหลังจากเสร็จเวียกเสร็จงานก็นี่ครับหาอยู่หากินที่เก่า เมื่อใดบ่ได้กับมาครับมันมาคือว่ามันเป็นเขาเรียกว่ากิจวัตรประจำวันไม่มาก็เหมือนกินกระป่นไม่มีผักกับประมาณนั้นรู้เรื่องกับเบื้องเครียด โอ้อย่าลืมครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูหน่อยนะครับนะช่องทางการติดตามในช่อง YouTube นะครับนะพิมพ์คำว่าออมสินชุมภักดีเข้าไปก็จะเจอผมกับนายเคนน้องผมนางแทนแลอยู่เป็นตะสีแซ่บสู่ค นแหละครับนะกดคำว่าติดตามให้หนูหน่อยอย่าลืมนะครับกดคำว่าติดตามนะไม่ใช่ว่ากดผ่านนะครับนะกดคำว่าติดตามให้หนูหน่อยครับนะ ถ้าผู้สาวสำน้อยไม่ห้างไม่หมาหรือไม่รู้อ่อนหรือไม่ห้างลูกติดนะครับกดติดตามให้หนูนะ หนูจะตามไปกดคืนถึงห้องเลยทีเดียวเชียวครับเนะ นี่ช่องทางติดตามในช่อง YouTube นะครับช่องทางการติดตามในเพจนะครับเพจเป็นแฟนก็เรียกว่าแฟนเพจนะครับเนาะ ออมสินหนูนาฟาร์มในช่องทางการติดตามทางเพจไลค์ผมเนาะนั่นลาพิมพ์ก็เป็นเลยจะเจอผมยืนแทนแหละอยู่ว่าผมว่ามันหลอกกับพี่ก็มีแต่มาริโอเมาค้างแล้วครับนะปักยางรอครับนั่นแหละผมยืนแทนแหละอยู่นะครับนะ วัยรุ่นกำลังสีแซ่บทุนครับโอ้เป็นตะเป็นตะกินที่ผมตอนนั้น แต่ตอนนี้ก็เป็นตะกินคือเอานั่นแหละ นั่นแหละครับอ่าจัดการให้หน่อยครับจัดการให้หนูหน่อยกดติดตามให้หนูหน่อยครับแล้วเพื่อเป็นกำลังใจให้วัยทำงานกับเนื้อเป็นได นี่ครับผู้ติดตามผู้ติดตามแล้วก็ติดใจกำลังมากำลังเยอะครับพันกว่าคนแล้วครับนะในช่องติดตามทาง YouTube ผมจะหกพันแล้วนะ ไม่รู้ติดใจอะไรผมนักหนาครับ เขาเรียกว่าคารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นหล่อแต่ผมมีทั้งสองทำไงทำไงครับนะ เป็นไงล่ะ จะเอ๋ วางแหมะวางแหมะ ลูกกันรอหากินกับหมาสีกับเสียผมก็ว่ามันเบิดบ้านก็เป็นผมนี่แล้วเนาะ น้ำมือเจ้าว่าบ่ ขออนุญาตหยาบคายนะก็เป็นสไตล์การพูดของผมนะครับเนาะพูดให้ผู้หญิงชอบผู้หญิงหลงผู้หญิงรักนี่กันอยากไปใส่ข้าวดอกไฟเฮ็ดสมหวังดิ นี่ครับโอ้ทำกลมๆครับผม ใส่บ่วงครับใส่บ่วง เจออืมเพื่อนบ้านครับเพื่อนบ้านกันดีครับนี่แหละ บ้านผมนี่แหละครับเนาะโอ้ยเนาะลูกป่านหน้าอา เดี๋ยวก่อนอ่าน อ่านว่านี่นี่จะเป็นคลองหนึ่งครับนี่ลูกป่าหน้าอา จะเสียบแล้วนะเสียบหลุดเสียบหลุดตั้งแปดเก้าที่โอ้ แนวแก่ตัวไม่เป็นแนวแก่อือฝากกระทรวงแนวแก้นะครับนะกระทรวงแนวแก้ขาดบ่อยไม่ดีครับนะ <laughs> ช่วงนี้มันแย่แนวแก้ขาดอันตรายครับเนาะ มาครับเนี่ยอือ โอเคนะครับนะอ้าว ผมบอกอยู่นี่มันคือคำถิ่มซีดีนะครับเนี่ย อ่าโอเคน่าจะประมาณนี้เดี๋ยวผมจะฟังผมจะไทยเบิ่งนะครับเนาะท่านผู้ชมที่รัก เออเออ อือครับมันดินแข็งมันจะประมาณนี้ครับโอ้ยก็จะเอ็นถิ่นครับนี่ ผมไปกับห่างมือแล้วโอ้ไปบ่ ชูมือไปชูมือครับเนาะต้องว่าอะไรจังมือไปจังได จะประมาณนี้กันเห็นไหมนี่นะ ผมว่าน่าจะได้จะโดนนะครับเนาะถ้าไม่โดนหนูก็โดนลักครับนี่นะโอเคนะครับดังที่ใส่วะดังที่สามผมดังที่สี่ผ่านไปก็ต่อไปนะครับเนาะ เนี่ย ตาผมกับบอกคดีเรียกว่าสายตาก็เริ่มฝ้าฟางกันเนาะ ใช่ละ อ่านี่นี่นี่คือเรียกว่าคูณหนึ่งคลองหนึ่งคูณหนึ่งนะ นี่คือคูคูน้องคลองหนูอ้อยเนาะผมนี่พูดจังได๋ดอกเว้ย นี่แหละช่วงนี้มันแย่แนวแก้ขาดเป็นอย่างนี้แหละครับน้องมันเลยพูดไม่รู้เรื่อง บางแหม่นี่คือเรียกว่าคลองหนูคำนี้บูดนี่ใช่ปะนั่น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 มันจะไต่ไปไต่ด้อมด้อมไต่ด้อมด้อมไปฝั่งนู้นคุณไปลาดนู้นครับ โอ้ตรงนี้ยังไม่มีใครใส่ครับนะมีผมคนแรกครับน่าจะได้น่าจะโดนแหละครับว่า ว่าเริ่มเมื่อยแล้วครับน้ำก็บ่ได้มากินน้ำบัดนี้สิบ่ตายซะสิบ่เป็นลมตายซะบ่ครับพี่น้องลูกปลาหน้าอา แต่ว่าก็ดีนะครับเป็นลมมันจะได้เย็นครับรีบเป็นเลยเนาะ อือ ก็อยากเป็นลมแต่ก็ฮ้อน อ่าจะสวยๆโอ้เดี๋ยวไปเห็นดอก อ่าฟังเสียงก็ได้นะครับน้องไม่ต้องดูหรอกมันมันมาคนเดียวครับเนาะ เฮ้ยน่าจะเป็นลมสักสองครั้งนะครับมันถึงจะเย็นดีผมร้อนครับช่วงนี้ร้อนแทบแย่แนวแกก็หมด นี่อ้อเสียบครับนี่ละ โอเค ร้อนแทบแย่แนวแก้ก็หมด โอ้เนาะถามเลย เป็นน้ำสีแหละครับเนาะผมใหญ่บ่วงดูดิบ่ผมตีมันดูครับมันเลยบ่ถือไหม พอตีดูจังไดมันแข็ง โอเคนะครับนี่ละหลังน่าจะเป็นหลังที่สี่แล้วครับที่ผมใส่มันเนาะ นี่ครับประมาณนี้ผมจะทำเครื่องหมายการค้า ดับเบิลยู วาย ของผมนะครับ มัดตรงนี้เนาะนี่มัดตรงนี้ ไปอยู่นู่น โอ้มันจะมีคอนครับนี่ ฟังเสียงผมก็ได้นะผู้สาวสักหน่อยนะมันมันไม่มือไทยเบิ่งไหมครับเนาะ โอเคครับนี่หลังต่อไป สู้ต่อไปทาเคชิ เห็นว่าบัดนี้โอ้จะเห็นความเลยครับ โอ้โหแล้วจะเป็นหนูใหญ่นะครับเพราะดูอุจจาระมันแล้วไม่ใช่แบบยังไงแบบ เป็นได้ครับถุงมือคนกรุงเทพกรุงไทยนะครับหาเงินหมานกันบ่นอปีใหม่นี่ฮึเป็นเด่นเนาะคือบ่คือบ่ ทั้งบ้านนี่คือสุดเนี่ยครับ <laughs> คือสิสุด <laughs> โอเคนะครับนะได้ละได้ละ จะเสียบไปเลยนะครับนะ คือเหมือนกันกับคือสิสุดนี่แหละครับที่ทั้งบ้าน มันแม่นอยู่คือบ่แม่นเอา แม่นอยู่ดอกแม่นอยู่ดอก ผมไม่มั่นใจผมเอาใหม่ดีกว่าเนาะ เจ้าไหนบ่เคยที่เห็นเขาเป็นคนเนาะ โอ้ยครับยี่สิบเอ็ดนาทีแล้วนะ ยาวๆไปเขาเรียกว่ายาวๆเขาเรียกยาวไปนะครับเนาะ วัยรุ่นฟันน้ำนม โอ้โหตาบดีนะหลาย โอ้ จังบ่ของ เอาสาธุดูนู่นหน่อยนะตาไม่ค่อยดีครับเริ่มแก่แล้ว อ๋อนี่ครับนี่ก็เป็นโอ้เนาะ ผมตาไม่ค่อยเห็นหุ่งไปเลยครับเนาะโอ้ผมคือขี้ไหลสุดวะ แต่ปานนั้นก็จากบ้านเขาอยู่เนาะโอ้เนี่ยละ อันนี้จะเป็นตัวอ้าวตัวนี้ครับนี่นี่แม่นี่ดอก ผมสันนิษฐานว่าต้องใช้กับวังแม่ ตั้ง งานใหม่งานอะไรที่บอกนะครับเนาะ เสียบเบิ่งคลิปแล้วก็เลย โอ้น่าจะได้ครับน่าจะมีตัวครับมีตัวตัวนี้แหละ เราใช้รวดเบอร์สิบสี่นะครับยี่ห้อหนูนะครับเนาะ นี่ครับเมื่อแล้วละ ทำวงใหญ่ๆเลยครับอย่าทำเล็กนะครับนะหมูยังไงมันก็โดนถ้าไม่โดน คอโดนนิ่มกับโดนขาหน้าขาหลังมันครับเห็นยังไงเดี๋ยวก็จะเห็นหน่อยเด้ เทคนิคการใส่บ่วงของนี่ครับเจ้าของฟาร์มหนูกับออมสินหนูนาฟาร์มเขาเชื่อหมอหมอเรียนมา โอ้ยนอนนอนนอนถือแม่อยู่ปู <laughs> ไม่ได้เรื่อยๆก็ไม่ได้ต้องเอาด้วยมวลครับเนาะไม่ได้ด้วยกลก็เอาด้วยคาถาครับผมไม่ต้องกี่หรอกผม <laughs> ชีวิตผมเนาะ ชีวิตผู้เบาเนี่ยแก่ของ นี่แหละครับเนาะได้แล้วละ หนึ่งหลังว่ามันเสียบเนี่ยครับเสียบรุดเสียบรุดตั้งแปดเก้าที ตกใจตื่นมาถือสีโอ้โดนปวดฉี่นี่ละนี่ ได้อยู่ครับผม มาโอ้แต่ผมถือมาจากหลังแล้วครับเนี่ย ผมใส่ยึดถั่วตีถั่วแดงครับ ต้องมาถึงที่เกียร์ โอเคนะครับนะแต่ลิต้นสั้นนะผมว่านะผู้จัดสำนัก โอ้ยทำอะไรก็ไม่ขึ้นอะไรก็ไม่ขึ้นคะแนนตะเรนหำเจ้าของครับผมโดนมานานแล้วสัตว์เกเรขึ้นเงยไอ้ยามาตกใจครับ <laughs> มันยังมาขุดโพแท้วะ มันคือใหญ่แท้พะนะเพิ่นว่าเนาะลุงป่านาอา ตัวมันคล้องอยู่บ่วะ <coughs> ดูนะครับดูกันยาวๆรัวๆไปเลยนะครับจากผู้บ่าวแนวแก้ของครับผม <coughs> แก้แก้แก้คิดถึงของแก้มีไหม มันผมไม่ค่อยเห็นหุงไหมครับเนาะ อันนี้จะนี่จะเป็นของหนึ่งอ่ะเพื่อจะปักไว้ตรงนี้เนาะอ่ะเพื่อจะวางแมทเลยครับนี่แหละครับขาตั้งกล้องที่พิเศษครับงานใหม่งานอะไร โอ้นี่ครับนี่ สาธุเยี่ยมปูถือแม่เนาะนี่จะว่าปะ ลุงป่านาอ่ะ เราจะขออัดเป็นคลิปยาวๆเลยไม่ใช่คลิปวิดีโอสั้นนะครับเนาะยาวไปเลยครับเนาะ จะได้ดูกันรัวๆยาวๆรัวๆไปเลยให้มันหนำใจให้มันตาข้างเหี่ยวแตกขี้หยอดไปเนาะผู้เจ้าบ่าววะ ดูน้อยๆมันไม่มันไม่หนำใจครับนักโฆษณาเข้าไม่เยอะครับต้องยาวๆกันวางได้หลายตัวครับแก้ว ไอ้ละ เสียบดุดเสียบอ้าโอ้ยโอ้ย นี่ครับหลังนึงได้แล้วครับได้อยู่ นี่แหละโอ้ยเนาะถือได้ไหมยังปู โอ้อีซูอีซี่ที่กระดัก นี่ครับดังนี้ต่อไปแล้วก็เดือดกระยางครับผม นานละ เหลืออยู่สี่หลังครับนอนนี่ถือสี่แทบว่ามันเหลืออยู่สี่หลังนะครับน่าจะได้จะโดนหรือเปล่านะ <coughs> ฟ้องนี่กันนี่อ๋อเนาะ ผมตาไม่ค่อยดีนะพี่สมหน่อยจังเลยกะอ่าอดสาทนดูเอาครับเนาะ กำลังรุมอยู่ตัวนี้ โอเคหลังนี้จะปักต่อไปนะครับเนาะ นี่ครับโอ้เนาะ ที่เจ้าซาปลาไปนะคนว่า ก็จะสาปลาไปนะ เป็นว่าได้ครับเนาะ กันยังว่า กับหลังต่อไปจะปักตรงนี้ครับเนาะเสียบหลุดเสียบหลุดตั้งแปดเก้าที ตกใจตื่นมาถือสี โอ้มีแหงจัง อ่าโอเคครับเรียบร้อยนี่ครับรู้เรื่องกระเบื้องเคลือบคนนะนี่หลังดึงหลัง อีกสองหลังเนาะ อ่าโอเคครับไปต่อครับเราไม่ได้ไปต่อนะครับเนาะ เนี่ยครับผม นี่ก็แมนพูว่าอันนี้ก็คลองหนูเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยนี่คลองหนูเหมือนกันนะเนี่ย เอาเธอไอ้ค้อนกับวางแหม่เหมือนเดิมครับผม มันจะจอบบังคับกันได้ล่ะมันโว้ยมุดเจ้านี่ หน่อยแค่นี้ล่ะ เปิดมาไอ้ยาไอ้ยาพะนะ ไอ้ยาไอ้ยา ปวดพอปวดเมียคุยกับ <laughs> หยอกนะครับหยอกจากแรงวันนี้จิตใจแจ่มใสอย่างที่ผมบอกท่านผู้ฟังที่รัก อืมอืมอืม ได้อยู่เสียบลูกเจ็บ โอเคนะเดี๋ยวหลังสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดครับนะ นี่ครับหลังนี้จะประมาณสติ๊กเกอร์บนวะอ๋อนี่ครับสติ๊กเกอร์เครื่องหมายการค้า ดับเบิลยู ไอ ครับนะจัดไปอย่าให้เสียวัยรุ่น นี่ครับนะ มัดไว้ตรงนี้ครับนะ อ๋อหลังสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดครับนะ ยังครับมันมันได้ยังป่วยนำไม่ได้ด้วยเลขว่าแม่ต้องเอาด้วยกลครับไม่ได้ด้วยมนต์ต้องเอาด้วยคาถาอย่างที่ผมบอกรู้เรื่องกับเรื่องเคลือบครับนะหลังสุดท้ายมาเลยนะ หลังสุดท้ายแฟนสวยครับนะ สุดท้ายแฟนสุดเอาแฟนสวย มันก็มันนังขาของมันเป็นที่ไหนนี่คือเข้ามาแก่ดิ เป็นหมองที่ดีครับนี่ ผมว่าเข้ามาแก่ใช่ไหม อ่าผมจะเอาตรงนี้ครับนี่นะเอาตรงนี้ละ เดี๋ยวผมจะหาไอ้นี่เขาเรียกว่าอืมเดี๋ยวไว้วันหลังผมจะทำมาใหม่นะครับนะวันนี้บ่วงหน่อยครับผมอยากเวียกอยากงานผมมาทำบุญนะครับนะผมว่าที่เข้ามาแก้กันเนี่ยครับผม นี่ครับหมวกนี่ดีไหม วันนี้ไม่ขอเผยโฉมหน้าตานะครับว่าเป็นความลับทางราชการนะเดี๋ยวผมจะล่อซื้อล่อสูบไม่ได้ครับนะ <laughs> ผมเป็นสายสืบไม่ใช่สายสืบนะครับนะอย่างที่บอกกันแล้วมันเป็นความลับของทางราชการครับนะบอกไม่ได้มันเป็นความลับกันนะ เพราะผมเป็นสายสูบโอ้สายสืบโอ้หลง นี่ครับมันจะล่อสูบล่อซื้อล่อซื้อเนาะล่อสูบนะมันจะล่อซื้อไม่ได้ครับเนาะนั่นแหละดูเรื่องกระเบื้องเคลือบ โอ้โอเคครับแก้วกำลังสุดท้ายจะยอมไม่ยอมท้ายสุดครับนะอ่าก็จะจากกันไปอย่าลืมครับย้ำนักย้ำหนาครับกดติดตามและติดใจให้หนูด้วยกดไลค์กดแชร์นะครับแม่ห้างแม่หมายหรือแม่ลูกอ่อนหรือแม่มาหรือแม่ห้างลูกติดนะครับนะถ้ากดติดตามให้หนูหนูจะตามไปกดคืนถึงห้องเลยทีเดียวเชียวสวัสดีพี่จับฮีครับผม